สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล ครับผม
ไปเอาเป็ดในมอไซค์มากิน
แล้วมื้อนี้
เดี๋ยวคนตาย
แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วพี่น้อง พอดี ได้เป็ดมาแต่บ้าน เจ้าฝากมาให้ กำลังสิเฮ็ดกัน
เล่นไม่ได้มาเต็มเลย
กำลังสิเฮ็ดกันกำลังสินั่นกันอยู่ครับ พี่น้อง กำลัง สิซอยแล้วพี่น้องกำลังสิหั่นแล้ว มื้อนี้เฮามีลาบเป็ดพี่น้องโอ้ แซ่บเจ้าว่า คุณ ผู้เฮ็ดก็ได้ผู้ นี่
นี่
เป็นจั่งใดบัด
พูดไม่น่าชอบ
อันนั้นบ่ถ่ายดอกมันถ่ายบ่ได้นั่น
เอาถ่ายน้ำไปซื้อเนาะ
แต่อันนี้ก็ยังสิบ่ได้อยู่เด้ กำลังสิหั่นพี่น้องกำลังสิซอยแล้วลาบเป็ดกินกันแซ่บๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ไอ้ เออไม่ถึงไม่กินข้าวอ่ะ
แล้วเชฟเขากำลังสิ จัดสรรแบบแซ่บๆแล้วว่ะคุณ นี่หนังมันลอกเรียบร้อย เอ้า คือว่าบักเอ็ดอยู่นี่ไปเลย
มาแล้ว
เอ้า
ตะวันนะฮะ
เดี๋ยวมันก็มากินข้าว
เดี๋ยวมันก็มา แม่งมันน่ากินแบบเป็ดเลย
มาแลงมันบอกกาว่าจังสิแล้ว
ข้าวเดียวน่ะเฮ็ดซอยกัน
เฮ็ดซอยเลยเนาะเฮ็ดตับ
ไปซื้อหอมผักชีก็ออกหน้าไว้เลย
ผู้เดียวก็แซ่บเฮ็ดทั้งหลายคนแท้
ฮะ ครับไอ้นี่ก็แน่
ครับกระดูกไปต้ม ทุกคน บัดแรกเฮา
เอามีดโต้มาเลยเนี่ย
เดี๋ยวกำลังสิอายขึ้นกำลังสิเดือดแล้ว ต้มเป็ดแซ่บๆพี่น้องใส่สมุนไพรจักหน่อยเนาะ คือสิคักว่า มาเด้อพี่น้องกินนำกันแซ่บๆครับผม เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งเลย ครับ
ถามว่าหยังยังก็แซ่บ
เนี่ยงามแดงองตรงเลยครับ เป็นบ้านมันเนื้องัวปะ
นี่คนอยู่เคียงนี่ก็ฮู้
นี่ดอก แดงองตรงพุ่นน่ะเป็นร่อนเป็นร่อนบ้านมันเนื้องัวเนื้อเป็ดเด้พี่น้องนี่ อ๋อโธ่ น่ะ กี่หัวท่าดีก็มีนะ มาบ้านพี่น้องเนาะมา กินนำกัน มาบ้านพี่น้องเริ่มร่วนแล้วพี่น้อง ร่วนแล้วร่วน ร่วนสุกแล้วกินลาบแซ่บ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ได้หลายครับ เครื่องกระทะผมนี่ ฟังแต่เสียงกระทะตีกันเลยพี่น้องโป้งเลงโป้งเลงเดี๋ยวแซ่บอยู่เด้ พุ่น ดูไฟแก๊สก็ได้ เดี๋ยว เอาน้ำมาหยอด น้ำต้มมานะ จังมัน น้ำต้มหยอดน้ำ เดี๋ยวน้ำต้มมาหยอดใส่จักหน่อยพี่น้อง มันจังสินั่น จังสิมันจวดจ้าด
โอ้น้ำต้มเป็นแซ่บเลย
ไปอีก โอเคเลย
มันยังต้มยังเป็นแซ่บต้มนี่
มาโคเล่ดีก่อนพี่ แซ่บแล้วพี่น้อง บัดนี้ขนาดยวนซื่อเด้อ รอติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้อง มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เตรียมกินอย่างเดียวเลยบัดนี้ ตักบัดนี้เฮา แซ่บ ชิมเบิ่งใหม่กันนะ
ต้มกำลังสิอุ่นนะต้มเด้อ
ชิมเบิ่งอีกนะ
ต้มมันเย็นแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง เป็นไดต้มเฮาบัดนี้ เบิ่งต้มเฮากันนะ อุ้ย ต้มก็เรียบร้อยตัวนี้ ลองเบิ่งกันนะ พอเลยหนึ่ง แซ่บ สุดยอดเลยน้ำต้ม เห็นเอาแซ่บพี่น้องเลยไหม เตรียมกินนำกันบัดนี้เฮา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาครับมา กินข้าวแซ่บๆนำกันครับผม ลาบมาแล้ว ต้มมาแล้ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเด้อ
ยอดเลยครับ
ไหลเลย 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 จัดเลย จัดเลย
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ อดบ่ได้ลองก่อนหมู่หรอก เดี๋ยวสิลองชิมก่อนหมู่
ครับเดี๋ยว
ไม่กินน้ำได้
เลย วันนี้ลูกพี่ดึงใส่ซ้ายใส่ซาลาบเป็ด วันนี้กินน้ำเนี่ยโค้กกันกินดีกว่า กินดีกว่าโค้กอ่ะ กินดีกว่าโค้ก
แซ่บพี่น้อง ผัก สุดยอดเลยครับ ใบสดร้อนๆคือเย็นก่อนเนาะนี่เนาะ
รู้กินอ่ะ
แต่กินอยู่
พรุ่งนี้ค่อยกินที
กินอยู่กินอยู่
โอ้มา
กินเนี่ย
เอา
กินแล้ว
ใหญ่เป็นบ้าวแล้ววันนี้
ลูกของนายกเนี่ย
นั่นแหละใหญ่เป็นบ้าวแล้ว
ไอ้บุญ
บ่เห็นจักเดือนวะ
บอกให้ออกมากินข้าวเลย มัน5 โมงแล้ว
เฮ้ยโต๊ะมาดิ อยากนั่งกินโอ้โหธรรมชาติเนี่ย
สุดยอดดี มาพี่น้องมาใบบักมี่ แม่นบ่
ใบบักมี่แล้วก็นี่พริกทอด
ใบบักมี่พริกทอด
นี่สารใบบักมี่พริกทอดอยู่นี่นะครับเรื่องนี้นะคุณ
เพราะผมไม่เห็นตาเลยตาเลยนะ
ฮะ
ตาไม่เห็นเลย
โอ้ยครับ
ตาย
ใส่ตาเนี่ยใส่ต้มเป็ดอ่ะ
ที่นึงก็ทิมมึงสดเข้าไปน้ำสดได้หลาย
กินแค่น้ำมันก็ เกินจะรับไหวแล้ว
จะรู้เหลือไงเลย
อย่าซดนะลูกจำเอา
ต่อว่ะ
มาปวงเนี่ยปลาทิม
ไอ้เลิกป่วงแล้วลองกินขึ้นบ้านนอนเลย
จำเอาอย่าซด
เงินสั้นนะ
จันเนี่ยจัน
ลองขึ้นบ้านนอนเลยอ่ะเมาพา
มาพี่น้องมา โอ้ นี่หอมนกป่าพี่น้อง มาเด้อ หลังจากลาบเป็ดต้องก็เกลี้ยงตับเลย นกป่ากับมีมาเสริม มาจากไกลเลยครับมาจากกาฬสินธุ์คนนี้ มาหอดใหม่ๆอยู่ขึ้นเนี่ย เกลี้ยงตับเลยพี่น้องสองจาน
กินเลยกินเลย
มาพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เกลี้ยงตับเลยเนี่ย แซ่บดี
ผักกระสดจากสวน
สุดยอดเลย บักแข้ง พี่น้องเอ้ย แต่บ่ต้องเมียกินอยู่เฮียนก็ได้อยู่กรุงเทพก็มี ปลูกตัวเอง อยู่สวนไข่บ่เอื้อไข่ท้องคู่มื้อ พี่น้องเอ้ยปลา เบิ่งปลาพี่ ปลาขาวบ้านเฮาเด้อ ครับ แต่ว่านี่แซ่บกว่าหมู่คือ
ถ้าบ่ทัน ใครเอาพันฤาษีแล้ว
พระฤาษีเราบ่สนใจนะ ใช่กันล่ะเสียอาทิตย์ พากันอิ่มไปเลยแค่กัน
อีสานบ้านเฮาพี่น้อง
เขากินซ้ำนี่นะ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้อง
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อิ่มแล้วลาบเป็ดเฮาก็เกลี้ยงตับเลย
ครับ บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวไว้พ่อใหญ่เรากินพ่อใหญ่เรากินซ่าหมู่เราบ่มีแข้ว พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับช่างเดช ชาแนลเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่